หลับตานะแม่ชีนะ อย่าลืมนะไม่ต้องพนมมือหรอกแม่ชีนะหลับตาเฉยๆก็ได้ หลับตานะหลับตา หลับตานะ อิติปิโสภควายมหาราชโนทเวสโนมาสุขังไอโตนะโมพุทธายะทเวสโนจาตุมหาราชิกะยะขะพันตาพัทธปุริโตเวสะภุสะเวสะภุสะอะไรที่มาเกาะมาแกะอยู่ในกายชีนะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะนี่มาเกาะมาแกะอยู่นะเวสะภุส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 ะ เวสะภุสะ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตกายสังติ อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอะไรที่มันดีที่มันเกาะแกะอยู่ในตัวอยู่ในกายมันไปเวสะภุสะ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 เอาไว้หมดนะเวสะภุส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 ะลงไป้เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะหลุดไป
โอ้ย โอ้ย อืม โอ ย อืม โอ้ย
ไปเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะออกไป
โอ้ ยมันเจ็บ
เวสะภุสะไปเวสะภุสะออกไปซะนะออกไป
โอ้ ย เจ็บโอ้
มาเกาะมาแกะอยู่ไป
ย
ไปซะไอ้ผีไป
เจ็ บ
หลุดไป
โอ้ยมันเจ็บ
ไป ไป
อืมโอ้
ไป ออกไป
ย โอ้
ที่มาเกาะแกะแฝงอยู่ในตัวกายชีนี้หลุดไปซะไป
ย มันเจ็บ โอ้
หลุดไปหลุดไป
ย
หลุดไป
เจ็บ
หลุดไป
โอ้
หลุดไปหลุดไปซะหลุดไป หลุดไป
ย
ไป
โอ้
ไป
ยมันเจ็บ
ไป ไปซะ
โอ้
ไป หลุดออกไปที่ทำให้แม่ชีกระทำ
ย โอ้
นะฮะ
ยตายมันเจ็บ
กิจทางศาสนาไม่ได้ไป
โอ
ไป
้
ออกไปซะออกไปออกไป
ย อ
หลุดไปื
ม
หลุดไปซะ
โอ้ย
ไป
โอ้
ไป ไปซะไป
ย โอ้
ออกไปผี
ย โอ้
ไปหมดไป
ย
ไป
อื
ไปซะ ไป
ม
ไป
โอ้
ไป ไป ออกไป
ย
หาเลย
โอ้
หาอะไรนี่ก็ได้
ย
อะไรที่หนูนะไป
โอ้
เออ
ย
ออกให้หมดไปซะฮะ ไป
อืมโอ้
ไป
ย
ไป
โอ้
ไป
ย
ไป
อื
ไปให้หมดซะนะอย่ามาเกาะมาแกะนะไอ้พวกวิญญาณสัมภเวสีผีเร่ร่อนต่างๆนี่มาเกาะอยู่ในกายชีมาสามปีกว่านะ
ม อืม อืม อืม
ไป ไปออกไป ไป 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 ออกไปหมดไป ไป โอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย เออเออเออเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เอาอะไร
บอกว่าเจ็บ
มาจากไหนอะ ฮะ ออก ไปผุดไปเกิด ไม่ใช่มาอยู่กับพระชีมาอยู่กับชีอย่างนี้ ไป
โอ้ยเจ็บ
ฮะ
เจ็บ
ออกไป
อืม
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวให้อยู่กับดุลหลกทองหลกแดงเลยมึงเห็นไหม
อืม
หัวเน่งเหมือนกันด้วยอยู่เปล่า
อื
มาอยู่กับดุลหลกแดงไหม
ม โอ้ยอื
ฮะไป ไอ้ผี
ม
ไอ้ผี ออกไปซะ
อืมโอ
ไป ไป เดี๋ยวให้อยู่กับดุลหลกแดงเลยไป้
้ย โอ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ
เอ้
ยโอ้ย
อ ไหม
เจ็บ
ก็รู้ว่าเจ็บก็ออกสินี่เห็นว่าเป็นแม่ชีนะเนี่ยถ้าเป็น ฆราวาสแล้วเสร็จไปแล้วผีเอ้ย นะ
โอ้ย
ออกไหม
อืม
เนี่ยยังยังยังดื้อยังดื้อยังดื้อ
อืมโอ้ย
โอ้ย
โอ้ ยโอ้
โอ้ย
ยโอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยออกเถอะ
อื
แม่
ม
ไปซะ ไปซะ
โอ้
ไปซะ
ย โอ้ย
ไป
โอ้ย
ออกไปซะ
โอ้ย
ออกไป โอ้ยแกอายุเยอะแล้วเชื่อเหอะออกเถอะ อยู่แกทำไมล่ะผี
โอ้ ย เจ็บแล้วดูเลย
ไป
อ
ไปื
มโอ้ย
ไปซะ
อื
ไป
ม
ไป ไปหลุดออกไปหมดไล่ไว้หมดออกไปออกไป ออกไป ไม่ได้เก็บอะไรไป ไป
โอ้ย
โอ้ว่าไง
อืม
ออกให้หมด โธ่
อื
ดื้อเหลือเกิน
ม
เธอเกาะแกะอยู่ไกลชีเหรอ
อื
อืม อืม
โอ้ยอื
โอ้ยหลุดมานี่แหละ
ม โอ้ย
ออกไปแม่
โอ้ย
อืม
อืม อืม อืม
อ่ะโอเคแม่ชีนะ เจ็บไหมแม่ชี โอเคนะที่มันเกาะเกาะแกะๆอะไรต่างๆนะมันจะได้เบาแข้งเบาขานะ
อืม
ผมเข้ามาลาโทษแล้วกันแม่ชีเจ็บไหม
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ เออผมแตะเบาๆจริงผมก็นั่งจิ้มขาตัวเองเนี่ย
อืม ไม่เนี่ย มันทิ่มในปากเนี่ย
โอ้โห
กินข้าวไม่ได้ต้องเอาหลวงพ่อไปขิงมาแปะตลอดเวลา
เนี่ยผมก็พยายามจิ้มขาตัวเองนะผมว่า เจ็บตรงไหนวะ นะแม่ชีนะเดี๋ยวยังไงอาบไม่ต้องอาบก็ได้เนาะกินน้ำมนต์ดีกว่าเนาะอาบน้ำมนต์
เดี๋ยววันข้างหน้ามาอาบตรงไหนได้มั่งฉัน
อย่าอาบใช่ไหม
ฉันจะมาอาบ
อาบเลยเหรอ
ฉันอยากอาบน้ำมนต์มากกว่า
ตักตักตักน้ำที่ถังแล้วเติมให้เต็มนั้นมีห้องน้ำอยู่นะแม่ชีนะไปอาบเลยถอดได้เลย
อาบอาบเองได้เหรอ
อาบเองได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวรอถ้าเกิดผมอาบปีหนึ่งผมอาบครั้งหนึ่งแม่ชี ปีปีหนึ่งอาบครั้งหนึ่งเดือนธันวาคมเดี๋ยวรอแจ้งแล้วกันว่าผมอาบ
มันนานนะดิมันนาน
วันไหนใช่ก็อย่างนั้นอาบเองเลยน้ำมนต์น้ำมนต์อยู่ด้านหน้านะ
อือ
นะครับขอมาลาโทษนะแม่ชีนะ
จ้าไม่ต้องนั่นไม่
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ชี
เป็นอาจารย์แล
อ๋อ้โอ้ยแม่เดี๋ยวจะเป็นข่าว
วเป็นอาจารย์
ผมไม่กลัวหรอก